เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน
ในที่สุดเจ้าก็มาแล้ว
นะนี่ท่านเป็นใครกัน
ข้าเป็นใครงั้นหรือ ข้าคือเจ้าแห่งความว่างเปล่ารุ่นแรกยังไงล่ะ
เทพเจ้าแห่งความว่างเปล่างั้นสินะ เฟิงห่าวขอคารวะท่านเทพเจ้าแห่งความว่างเปล่า
ดี ลุกขึ้นเถอะ ตอนนี้เจ้าฝึกฝนกายาขั้นสูงสุดได้สำเร็จแล้ว และยังสามารถควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าได้แล้วด้วย เจ้าจำเป็นต้องรวบรวมและเข้าใจคุณสมบัติของ8ขั้วพลังขั้นสูงสุดอื่นๆให้เร็วที่สุด เพื่อควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจึงจะสามารถรับภาระอันหนักอึ้งของมนุษยชาติ เพื่อปกป้องและพัฒนาและทำให้มนุษยชาติของเรานั้นยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง เจ้าจงจำไว้นะเจ้าหนู ในเมื่อเจ้าสามารถฝึกฝนกายาขั้นสูงสุดจนสำเร็จ และสามารถควบคุมพลังแห่งความว่างเปล่าได้แล้ว เช่นนั้นข้าจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาอันลึกลับ2ประการให้แก่เจ้า มันคือมหามุทราผนึกมารและฝ่ามือมหามุทรา
ฝ่ามือมหามุทรางั้นหรือขอรับ ที่จริงแล้วข้าเองก็เชี่ยวชาญเรื่องฝ่ามือมหามุทราแล้วนะขอรับ
ไม่ สิ่งที่เจ้าฝึกฝนมานั้นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยว
ว่ายังไงนะ แค่เศษเสี้ยวงั้นหรือ
เจ้าไม่คิดว่าฝ่ามือมหามุทราของเจ้าในปัจจุบันนั้น มันต้องใช้เวลาในการรวบรวมพลังหรอกงั้นหรือ ฝ่ามือมหามุทราที่แท้จริงนั้น มันมีพลังมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าเลยทีเดียว
แรงขึ้นร้อยเท่าเลยงั้นหรือ นั่นก็หมายความว่าข้าสามารถใช้พลังในระดับแรกของขอบเขตนักบุญต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ในขอบเขตนักบุญขั้นสูงสุดได้งั้นสินะ หรือไม่ก็แม้แต่ระดับนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ข้าก็อาจจะสามารถสู้ได้เลยก็ได้ ท่านเจ้าแห่งความว่างเปล่า อะไรคือมหามุทราผนึกมารงั้นหรือขอรับ
เคล็ดวิชามหามุทราผนึกมารนั้นเป็นเคล็ดวิชาที่สามารถรวบรวมเอาพลังขั้นสูงสุดทั้ง5ที่เจ้ามีอยู่นั้นให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ หากสามารถใช้เคล็ดวิชานี้ปลดปล่อยพลังทั้ง5ออกมาในรูปแบบของมหามุทราได้ จะสามารถปราบปรามและผนึกสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถถูกทำลายลงได้บางชนิดได้
เยี่ยมไปเลย ด้วยเคล็ดวิชานี้กายาขั้นสูงสุดและพรสวรรค์ขั้นสูงสุดทั้ง5ของข้านั้น ไม่เพียงแต่จะสามารถปกป้อง แต่ยังสามารถโจมตีได้ด้วย
แต่ว่าการฝึกฝนเคล็ดวิชามหามุทราผนึกมารนั้นค่อนข้างที่จะฝึกฝนได้ยากเส้นหน่อย หากต้องการฝึกฝนให้สำเร็จแล้วก็ต้องไปที่เขตแดนไฟสวรรค์ไร้สิ้นสุดแห่งเพิงไหลเท่านั้น
เขตแดนไฟสวรรค์ไร้สิ้นสุดงั้นหรือข้าจำได้แล้ว
ใช้เคล็ดวิชามหามุทราผนึกมารเป็นตัวเสริม จากนั้นใช้ฝ่ามือมหามุทรา เจ้าจึงจะสามารถปลดปล่อยพลังอะไรเทียมทานออกมาได้ แม้แต่ฟ้าดินเจ้าก็สามารถพลิกกลับได้ เช่นนั้นข้าจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาลึกลับทั้งสองนี้ให้แก่เจ้า เจ้าจะกลายเป็นเทพเจ้าคนใหม่แห่งพระราชวังจักรพรรดิมนุษย์ รับภาระอันหนักอึ้งเพื่อสืบทอดเผ่าพันธุ์มนุษย์ ข้าได้ทิ้งผู้ช่วยไว้ให้แก่เจ้า พวกเขาจะช่วยเจ้าให้กลับสู่บัลลังก์เทพเจ้าอีกครั้ง อีกอย่างอย่าลืมเปิดกล่องในมือเจ้า มันจะกลายเป็นพลังช่วยเหลือเจ้า เจ้าหนูเผ่าพันธุ์มนุษย์หลังจากนี้เป็นต้นไป ข้าขอฝากไว้กับเจ้าแล้ว
ท่านเทพเจ้า ข้าจะทำมันให้ได้
เทพเจ้า ท่านเทพเจ้าไปแล้ว ผู้น้อยน้อมส่งเทพเจ้า เทพเจ้าคุ้มครอง เทพเจ้าทรงพระเจริญ ข้าผู้อาวุโสตงฟางเจิ้งคารวะเจ้าแห่งความว่างเปล่า
ตงฟางเจิ้ง มหาอัครบดีฝ่ายซ้ายแห่งพระราชวังจักรพรรดิมนุษย์ ท่านผู้พิทักษ์ท่านมิจำเป็นต้องทำเช่นนี้ ท่านผู้พิทักษ์ หลังจากนี้ท่านก็เรียกข้าว่าเฟิงห่าวเช่นเดิมเถอะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ตัวตนของเจ้าแห่งความว่างเปล่าของข้านั้นจะต้องถูกเก็บไว้เป็นความลับไปก่อน
ท่านเจ้าแห่งความว่างเปล่าไว้ใจได้เลย ข้าเข้าใจแล้ว
ท่านมหาเสนาบดี อำนาจของพระราชวังหนานโถนั้นตอนนี้เป็นเช่นไรบ้าง
พระราชวังหนานโถนั้นตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของอาณาเขตมนุษย์ ปัจจุบันในเขตอำนาจของวังหนานโถนั้นแค่จำนวนประชากรเพียงอย่างเดียวก็เกิน 30 ล้านคนไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกว่าเจ้าวังหนานโถคนปัจจุบันนั้นมีร่างกายที่แปลกประหลาด พลังไม่ได้ด้อยไปกว่าเทพเจ้าแห่งหนานโถเลย ความสามารถของเขานั้นลึกล้ำยากจะคาดเดา
เป้าหมายของพระราชวังหนานโถนั้นก็คือข้า ตราบใดที่พวกเขายังกำจัดข้าไม่ได้ ท่านพ่อของข้าก็คงจะไม่เป็นอันตราย